สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มารับชมยามเย็นกันต่อนะคะ
แกบอกว่า eat rice eat rice กินข้าว
โอ้ย เจ้าของเข้ามาแล้วข้างหน้าเต็ม
มานี่เลยมามาทางนี้เร็วเร็วมา
มาเลยมาเลยอิ่มแล้ว
เลยมามาเร็วเร็วไปโก้มานี่เลย
มาเลยมาเลยอิ่มแล้วมาเลยมาเลยฝนทำท่าจะตกก็ไม่ตกแล้วทุกคนเอ้ยไปทางไหนแล้วก็ไม่รู้ เออแย่ อะไรก็จะตายหมดแล้ว
มามา อาดาปะทำไร
บ้านน้องสโหน
โอรนาแต่นอปะสิเนาะ
เด้งปลาเด้งใจมันจนเด้ง
อ๋อแล้วไปเจ้าเฮาจะจุย นี่นู่นไล่ช่วย
แสดงว่าแสดงว่าโดนมันจับได้มาอยู่แถวแถวนี้แล้วเขาถึงได้เรียกไปเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็มันมาเขาสิเสียบอ่ะ
เอาเหรอ
โอ้นี่ตามทางเมื่อกี้แล้วก็ไปดึงต้นมันเป็นทางเลย นั่นแหละเขามันมาเมื่อคืนมาจะได้จับจนบ้านก็จะจุยจุยเอาจะเอายาสลบมายิง นี่โมรับเจ้าเสาเองก็โมไปยุบก็โมไปยุบก็โม โมรับเสาเอง ไอ้สิบล้ออ่ะ
แต่เมื่อคืนนี้หมาเห่าจนนะพี่
เคยมันนึ ไปยุบไปแก้ปรุลังไปยุบนะ
โอ้ยทำไม ทำไมมันดื้อแท้
อ่ะก็ไม่เคยเจ็ดมันเงือบก็เทียมไม่เลิงกับบานเลย
ห้องบ้านราชนน้องสโน
เด้งเด้งปารามาตัวเด้งกี่มัน
พวกกรีดยางป่าอันตรายนะกรีดยางแถวนี้เนาะ
อืม ได้สิบล้อมา ฮะ เจน ชายเจนเจนไงเจนไปยุบไปยุบไปคืนนี่แหละ
โอ้ยเจ้าแต่โยแจงมาบ้านรอยศพนะ
นะ
ศพเธอแต่โยแจงมาบ้านรอย
แต่ก็กี่ร่างเฮ็ดแต่ยั่วก็เวียนลงนู่เวียคุมโน
เอาเหรอ
โอ้ก็ดอเจ้าดอมาไปเจนรวย ร่างเฮ็ดแต่ยั่วใจโม
เวียเจียนรอยเวียนบ้านเตอเวียนเอาจำติดค่ะ
แต่ในจำน้องเจ้าให้เป็นเตา ก็ทมคลังเมื่อเอาเริ่มทำไปปรึกกันลวงมันต้องดบตะลงเยอะโง่นี่ลองปันในนี่ลวงกี่นี่
โอ้
ทมคลัง ก็ไปโมเขตเองไปยุบไปโม
ปกติกีตามโรเวียเวียนเอาตราวะ
อาไปอ้อยราเคยเต้ วิเมียดบ้านเน่า นี่ใจจับแต่ใบบูนดองนี่เฮยจับเตานะ นี่อันนี้ก็นี่ก็ปรับดองนี่อยู่เตา พูดคลังนางย้อย
โอ้โหช้าง ไม่ใช่ไม่ใช่
มานี่เด้อมานี่เด้อมานี่เด้อเร็วเร็ว
ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่บอกชื่อชมว่าเวียชมว่าโอ้ย
ที่ห้าสิบล้อ
ไอ้สิบล้อเหรอ
อืม
ตัวมันใหญ่เหมือนเหมือนไอ้เจ้างาทองป่ะเจ้างาทองก็ใหญ่นะ
ก็ไปเจียนเจียนสักน่ะ
เออ
ตอนนั้นไปเจียน
เลือกกันเงือบไป
เงือกไปร่างเย็นไปอยู่ใจอันค่อย
เออไปเลือกกันเงือบมาเม่นดิ
ตันตันไอ้ชนตาตันเจียนพงกับแม่ด้วยเนวิมออยอยู่ออยอยู่ชกใจโมน้องด้วย
เจ๊
วินวินเดินเต้าเดินโม
เราลงหน่อย
นะ
ไอ้ตัวเดียวนี่แหละ
อาไฟคานที่ไปเกยอยู่มั้ย
ไอ้เลี้ยงไอ้ลวีกันสิบดูดมือ
วรวิ่งยังชอบจนจะได้ให้
เย้
ก็โอเลี้ยงเอาคุย
เออ ถ้าโอเลี้ยงอะชอบ
ผมจนแม่อร่อยเอาให้เขากินไปพี่ถ้าพี่ไม่กินหนูไม่กินหรอกมือดูดมือไหม
ใช่ไหม
ลวีกันไหมนะ
ไปเดือนอนุเฮ้ยไปซ้อมไปให้ด้วย
ยังชอบนะ
ฮะ
แบบแบบนี้
เต้ไอ้แม่กิสะอันนี้อันนี้จะติ้งมือสั่งโมสั่งมาเปรกี้เต้กันนี่สั่งไอ้บางพอง
นั่นแหละหนูชอบแบบนี้แหละ
ว่าเธอจะอยู่บเตียเนินมันไปนั่นไป
เออ หนูไม่หนูไม่กินกาแฟแต่หนูกินโอเลี้ยงแต่หนูต้องเอาขมแบบนี้
อะไร เทใส่ ใส่แก้วกิน
นั่นน่ะแค่หรอ
เออ ถ้ายายเดือนนั่นก็เอานมมาเทใส่สิเจ้ยเนาะ
นมค่ะ
อีพอ
เป็นอะไรนักหนา
เดี๋ยวนี้ครั้งดาวเนี่ย
เพียวเพียวเพียว
พอไปเลย
เดี๋ยวรอ
ไม่ต้องกลัว
แล้ววิ่งระวังนะอืมวิ่ง
ทำอะไรกินวะ
นี่ก็ทอดหมูให้ข้าวมากวันนี่ก็ไอ้พัดไอ้ไอ้นั่น ยานุอีหุ่นเจ้า ไอ้กันเม็ดกระจอกกันเบิกมัน
โอ้เดี๋ยวปลูเลยทัน
นะโอ้ยอยู่คือจะได้เบอร์บ้านโอ้ย
เออ
มาอยู่มาแล้วเว้ย
อ๋อ
ผ่า
โมนี่
อันคืนที่เจงโม
ผ่านะ
อัน
อืม
อันแม่กูคืนที่สาวสาวยิ่งเลยอันจำคุยมือ
อืม
เอออาคนที่ใจกูเรียกพูด
อืม
เออพอกันนี่เฮ้ย ยุ่งใจ
เบอร์บ้านนะ
ขึ้นจะเยอะจะเยอะคือเนาะ
จอกเออเดี๋ยวลูกกระจอกลูกกระจอกเป็นเม็ดกระจอก
จะเยอะวิ่ง เคยขายกี้กี้มาหายายมา
อืม
กี้โม
จ้าหนุ่มปรุงหนุ่มบ้านบ่
กรณากรณาเถอะ
เป็นนะที่บัตรยังไงบัตรเนตเลย
โอ้
เงี้ยไก่บาน
บาน
นี่
เลยโอ
อยู่
เด้
้เบอร์น้องบานไหมนะ
แต่เอง เรื่องมันเขียวสัน โอ้ยนม
เขย่าอยู่จะได้เต็มเมียนนมเต้
อ่ะ ไอ้ตายอ่ะ
เอาเย็นเพาะเต้
บานเอายาฮูนแบ่งยาฮูนครับ
ฉัน เห็นเจ๊
บานแก้วปีนาเต้
เจ๊เนี่ยพลุเนาะ
แจกเนี่ยพลุดำนาว
แก้วบัดออกเลย
ก็เพาะจงกันโอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยเนี่ยบอก
เห็น
รสជាតិ គ្នាធ្វើបានតែកំពុងមើលដាក់ឯនោះไปเดือน
กาแฟ เออ
แซ่บ
เอฟ
อยู่มันทับเต็มแอมแค่นี้ ไม่บาปเด้อ พอเต้าแต่เด็กมันรู้เด้อ พอกันกับกาแฟนะ
ยายเพาะ
ว่ายาย ว่ายายจะตึกาแฟอันนั้นตึนมดักก็กาแฟยกรอเลย
เอา
พอแล้ว เดี๋ยวนอนไม่หลับนะ
แม่ก็ไม่เพอแล้วค่ะเด้งด้วย
แอมเพิก
ให้หูดิไป
ปั้นกาแฟก็ปั้นกาแฟ
เออ
บดะนมก็
ดะนมก็กาแฟเย็น
กาแฟ
อืม
อืม
ใส่นมก็เขาเรียกว่ายกล้อ
โอ้ ยหนอจะตู้นางนองชิโน่จะเต้โอ้ยบันตุ
ก็ไปบ้านไปเจียนเงือบเอาบ้านไปเจียนเงือบ
หาสับ หาสับ
ฮะ
หาสับ
เวียดโมปินาเตกรีดยางวะเนาะ
อ่ะแต่ครับ
อ๋อสกาหาสับ
ฮะ
กูนา
นี่กาแฟ
เตเนี่ยกรีดยางวะเนาะ
เออ
ฮะ
กรีดยางวะ
นี่ตึงตึงกดแต่นมแก้วสี่แก้วใส่ซับ อ่ะข้างห้าโอ้ยก็เมนตึงมันก็ใส่ซับ
แล้วปฏิอย่างนี้ก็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 ล้อ เออเสร็จ
สี่สิบแล้ว
เออหาสับไป
ก็สี่สิบจะโกหกทำไม
เสร็จสับเหรอ
บ้านในจิ๊บก็สี่สิบ
อืม แกจะไปไหนไหไปไหน
อ่ะ มือ มือมันจืดติมันทำโหก็สี่สิบจริง
โอ้ยเหม็น
สี่สิบมันเอาแก้วใหญ่
อืมแค่สี่สิบ
เขาไม่ขายหรอกยี่สิบสามสิบทุกวันเนี้ย ของมันแพง
แต่ก็เพาะไปเรื่อยได้หนึ่ง
อย่างผมยื้อก็
เตเต
อย่างผมยื้อคือ
มีกนุเพาะสับไง
เต
มันปวดตัวสับไงเลย
เจียน
โอ้ยอัน นี่ดอก
เจียนแต่ปียุบแต่โยใจหมู่บ้านจ้ะหรอย
อังโค
เออ
อังโคก็ปั๊บ
แต่ว่าเวียเฝ้ามันนึกมันก็มันบัญไว้วันตรห้อยเนาะ
อาสานนะ
อืม เวียโมหนองรถเวียมเกี้ยวเต
วิเด้งไปเยี่ยง เวียมพด
บ่ไปเคยมันนึกใจเวียมโนอักงัดจิบปุกีทา
อืม
ชึ่งค่ะ
โนจุดชึ่งโนทุ่มพอง สี่สิบตันน่ะ
โอ้ก็ละหกมันบ้านเฮย
ดะรถดะรถบานบะอยู่รถเคนเตอโอ้ยวนจุยอยู่เตอ
มันมันมาไปกัน
อืมเสร็จแล้ว
ถ้าแซ่สับตันถ้า
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เป็นใหญ่เด้งมาแล้วถ้าวิ่งเงือบเผยเด้งเด้งหมดไปนะ
ยังมาเพื่อนาเลย มันเงือกอยู่ตะดักตุกมือตะกึดมือตะอ่ะบ้านอันนี้กีอ่ะกีเธออ่ะ
เวียกก้ม
อ่ะนี่กีกีดะอ่ะปูนกีเธอทุ่ม
เวียกก้ม
ตะทุ่มทุ่ม
แต่เวียโรดโมอย่างนาบานว่า
เวียกก้ม
อ่ะก็ไปเจือนใจโม
ก้มโอ้ยโอ้ยโอ้ยรักเวียตู้
วิ่งกันกรำจนเดือเลิงบานไงเนาะ
ก็ขนาดอ่ะนู่นนะกีดะโอ้ยอ่ะไฟฟ้านะพี่ยังใจมาบานเลยกึดมือนี่
โอ้เวียเก่งเก่ง
อืมพี่ใจโม เนี่ย ไปเดินมือไปเดินแค่พอได้ประมาณชั่วโมงไอ้มันดันตัวเองแต่บัดมือก็บ้านไปกืนเนอะก็มวยแน่
เออ
แน่พงเดาเนาได้รถรถไปมัดก็คลายเวีย
ก็วิถม
เคยไปได้จักกีก็พลุกเวงนู้
ก็เพ่
ได้จักกี
ไอ้เกี้ยเวียเวียเข้มก้มเวียมันจะ
อืมอืมอืม
อืม
ยังเอาชอบปังงำจ้ะ
ผมเคยอาจได้ก็ดังไอ้ชนเนี่ยชนทาเดินดังตะยุศพอยู่ใจบานเดินตะโมตะโม
ก็เวียวน
น่าชนชนเยลี่เนาะ
ก็เงือบติดต่อกันหน่อยหนอ
ชนเองไม่ให้
เออ
แต่เวียตะยุมันจะเกิดช่วยเนาะ
ที่โย
ตะยุใจโมเวียมออย
เวียมอ้อย
เออ
เวียนเอาจะแกก็จะแกก็เงือบพางกันตรับแล้วเงือบเลยจะแก
นี่นะ
งอจะแก้
แล้วเงือบเอาเรื่อง
จะ
เก่ง
ตัวเอง
แก้เวียนกระตรับเงือบแนวจะแก้เวียนจุ้ยจ้า
อืมแล้วก็ตรับเงือบฮะ
อ่ะ
เกะ
กระเพรากี่ก็
เบิดเขตจันทร์มีก็เรียนปรุไปเดินจะเกไปคลาย
กับบ้านกี เออ
ยุบไม่ปูแปลกใด
อืม ปรู
โอ้แต่ปรุวิรถดะได้ได้
ปรูรวดปรูรวดพรุ่งนี้ไปปรูรวดนะ
โอ้ยจีแต่ไหนปรุ
อืม
เออเรื่องไทยยี่ปรูบนึกเอาเรื่องท่า
ไปแค่น้อง ปรุกิจปรุกิจตัวปรุไปนะ
เลือกจะได้ย้อยไม่ปรูรวดปรูรวด
มันถ้า โอ้ยยุบยุบ
คลาย
แต่คงเซล
โอ้ยปลวก
โจลประเทศโจล
อังเตย
มือบัด
สมัยเนาะ
โถก็ทาเชียนเงือบ
นั่นแหละ
เชียนนองสโนเงือบก็ทา
อืม โอ้หนอ
เออ
นาแต่ตาสนอเนาะ
ยุบนี่นะ โอ้ยอันนายเบีย มู
เต้าเอ้ย
เต็มหมดรวบรวบมือจ้ะ
ไม่เต้า
ยุบนะ เวียปูได้ยุบมัน
อืม
ขายอะไรคะ
พูดแปลกไร
สเน็ก
จะได้
สทุสเน็ก อีลี่เอ้ยสเน็ก
เมียนตา
ก็จิ้มก็มีใครจิ้มเลยซื้อไปก็เหี่ยวฟันก็ไม่ค่อยมีด้วย
เออ
จิ้มกับรวมไปเดินกันเนาะ
เออ เออโน่นนู่นรังเหี่ยวแล้วเร็วเหี่ยวเอียดอยู่นั่นแหละ ไอ้แม่ก็ติ้งโมนนตู้หน่อย
มึงยังจ้องตะดอไอ้ออกหลังนี้
มีมีมีถั่วอย่างเดียวเหรอ โอ้บวบอยากได้อยู่บวบ
นู่น
ประโยชน์บวบ
อยู่ไหนนี่น่ะ
หนึ่ง
ฮะ
อยู่
บ่ผู้ผู้ข้า
อังเตย
พ่อข้าอยู่ใส น้องย่างหูจักข้าวคนในบ่
อย่ามามืดตาเนี่ยช้างกำลังเหยียบลองสโนตายเนี่ยสิบล้อเนี่ยรีบกลับบ้านเลยอย่าอยู่มืด
อย่าขายบ่ได้ก็ไปบ้านไป
นี่มันเดินทั่วได้นะมันเหยียบมัน
โอ้เมียต่างนะ
มันมามันออกมาแล้วมันเหยียบบ้านน้องตะโหนตายแล้วมันวนอยู่ทั้งวันทั้งคืนเพิ่งจะเข้า
โอน
ถ้าเอาศพออก
เพิ่งจะเอาศพออกมาได้
เนี่ย มันมาให้
ที่ตัด
น้องสโหน
สโนเนี่ยน้องสโนอังเตยเนี่ย
น้องชโนนี่น่ะ
จากเนี่ยพวกแฟนฉันก็เลยไปช่วยกัน
เออแต่ว่ามันเดินออกไปแล้วแต่ตาน่ะกลับบ้านตาต้องรีบกลับ
ไล่ออก
เพราะมันอยู่แถวนี้
แต่อยู่มืด อยู่แถวนี้
แต่ไม่รู้มันจะออกช่วงไหนถ้าตาอยู่หนองยางน่ะ
โคเจอมัน
ในโตกูนี่ยัง
ไอ้ตารีบกลับตาอย่าอยู่ดึกเพราะว่ามันออกมาแล้วมันถึงบ้านเราแล้ว
มัน
ไปเดินไปไหนอ้อ
มันเห็นมันนี่ได้
ตานั้นมันอยู่ตัดอยู่ตั้งนานแล้วมันอยู่สนงสโนนู่น
อะไร
เออ
ฉันมาทางนี้
นั่นแหละก็กลัวมันไปนู่นแหละก็ดูแต่มันมาจากนู่นมันมาอยู่น้องสโหนมาเหยียบคนตายเฉยเลย
อู้ลุงงาน
ขอไปเด้อ
อ่างเตยเนี่ยนะ
น้องสโหน
เตยเรานี่แหละ
อืม
น้องสนองเตยนี่นะ
น้องสโหน
เออ
สงสัยเจอคนกรีดยางมั้ง
เออ จักแล้ว
เออ
มันช่วยกรีดยางหรือเปล่า
จักคิดยังแหละ
อู้ในถั่วงานกัน
มีฟันเคี้ยวเลยอยากเคี้ยวอยู่เหมือนแต่
มีฟัน ฟันเคี้ยว
เดี๋ยวยุบไม่ให้สนามมือผมจ้ออาเกิดเด้งหัน
ก่อนอยู่
อาเกิดเด้
ใจไปยุบ
ฮะ
ใจเหยียบไปยุบ
เออเหยียบตอนกลางคืนแหละ
อืมกลางคืนนี่แหละ
แกงสั้นอาเกิดมันหูอยู่
แบบ